สามเรื่องที่ผู้ชายจะไม่ทนถ้าผู้หญิงทำแบบนี้ข้อแรกค่ะ ผู้หญิงที่แอบนอกใจ ผู้ชายจะเป็นเรื่องสำคัญมากๆสำหรับเรื่องการนอกใจ ผู้ชายถือว่าเป็นการไม่ให้เกียรติอย่างยิ่งนะคะ ถ้าเขารู้ว่าคุณไปมีความสัมพันธ์ในเชิงชู้สาวกับผู้ชายอื่น หรือแอบแชทแอบคุยในทางนอกใจ เขาจะไม่ให้อภัยคุณเด็ดขาด คุณกับเขาอาจจะจบกันแบบไม่สวยด้วยนะคะ อาจจะมองหน้ากันไม่ติดเลย ในทางที่ดีนะคะ ครูแนะนำว่าถ้าคุณหมดรักหมดใจ หรือว่าอยู่กันไปก็ไม่มีความสุขการพูดคุยเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะคะ วันหนึ่งคุณกับเขาอาจจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน คุณก็สามารถไปมีผู้ชายคนอื่น แบบที่ไม่ต้องรู้สึกผิดหรือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีสำหรับคุณด้วย อันนี้ดีที่สุดค่ะ ครูเมแกนแนะนำนะคะ ข้อสองค่ะ ผู้หญิงที่คอยตำหนิแต่ชีวิตของเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน คุณอาจจะแบบ ทำไมทำงานไม่เจริญก้าวหน้าเลยทำมากี่ปีแล้วคุณรู้ไหมคะว่าผู้ชายนะคะ ถ้าคุณอยู่ด้วยกันแล้วคุณให้กำลังใจเขาไม่ได้ หรือ support หรือพูดไปในทางที่ดีไม่ได้ เขาจะรู้สึกไม่มีตัวตนไม่มีคุณค่า แล้วเขาก็จะรู้สึกทนกับพฤติกรรมของคุณไม่ได้ เหมือนคุณไม่ให้เกียรติเขานะคะ ฉะนั้นคุณอาจจะพูดในเชิง เออ คุณทำงานมาตั้งนานแล้ว มันมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่า เปลี่ยนแปลงได้ คุณ support เขา take care เขา คุณต้องทำได้ดีกว่านี้แน่นอน ฉันเชื่ออย่างนั้น คำพูดพวกนี้ค่ะจะเป็นการดึงศักยภาพในตัวเขาออกมาด้วย ฉะนั้นเราเป็นผู้หญิงนะคะ เราจะไม่เอาเรื่องนี้มาว่าเขาเด็ดขาด เราจะส่งเสริมและพัฒนาเขาให้เขาเป็นผู้ชายที่มีคุณภาพแล้วก็พัฒนาตัวเองไปในทางที่ดีขึ้นให้ได้ และดีที่สุดด้วยค่ะ ข้อที่สามนะคะ ผู้หญิงที่เอาแต่ล้อปมด้อยหรือว่าพูดถึงปมด้อยของเขา คุณเชื่อไหมคะว่าผู้ชายไม่มีใครชอบนะคะ ไม่ว่าเขาจะอ้วน เขาจะลงพุง เขาจะหัวละหัวล้าน เรื่องนี้ค่ะ เป็นพฤติกรรมที่ส่อถึงนิสัยของคุณด้วย ว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ไม่น่าให้เกียรติเนาะ ไม่น่าให้เกียรติสำหรับครูเมแกนนะคุณต้องหยุดพูดถึงปมด้อย เอาข้อดีดึงออกมาเพื่อในความรักความสำคัญความสัมพันธ์ที่ยืนยาว เราสามารถพัฒนาและไปต่อในความรักของเราได้ ฉะนั้นถ้าคุณมีสามสิ่งนี้ คุณเตรียมตัวเตรียมใจนะคะ ผู้ชายไม่ทนอยู่กับผู้หญิงแบบนี้แน่นอน ถ้าชอบครูเมแกนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ครูเมแกนด้วย ส่วนใครที่มีปัญหาความรักความสัมพันธ์หรืออยากออกมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ สามารถปรึกษาส่วนตัวกับครูเมแกนได้นะคะ